ว น้องสาวคะเรียนโรงเรียนไหนคะ หนู เนตรนารีโรงเรียนไหนเนี่ยคะหันมาสิคะ หันมาหน่อยแล้วแจ่มจันทร์นะแจ่มจันมาหาแม่สินี่แจ่มมา เดี๋ยวไม่ไปแล้วนะโอ้ยเรียนโรงเรียนไหนลูกสาวหันมาหันมา โอ้ยเกงไหนก็ไม่ใส่อะไรเนี่ย มานี่เลย มานี่เลย อ่ะลูกสาว สวัสดีแม่ก่อนนักเรียนสวัสดีแม่ไงคะนักเรียนต้องสวัสดีนะคะหนูเป็นเนตรนารีโรงเรียนไหนอะคะลูก โรงเรียนไหน ฮะ โรงเรียนไหนลูกมาสวัสดีแม่ก่อนเร็วมาสวัสดีก่อน อ่ะจะเข้าห้องทำยังไงเข้าห้องทำไงสวัสดีก่อนอ่ะสวัสดีก่อนสิลูก1 2 3สวัสดีก่อนเร็วแจมอ่ะสวัสดีค่ะ โอเคเข้าห้องค่ะ อ่ะไปนักเรียน หนูเป็นเนตรนารีนะคะ อ่ะ เข้าไปลูก ไปเรียนหนังสือไป